สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ป่ายักษ์เดือนงวดนี้เรายังไม่ได้ลอตเตอรี่สักใบเลยนะ ฮะ งวดนี้เรายังไม่ได้ลอตเตอรี่สักใบเลย เราต้องไปซื้อแล้วนะลอตเตอรี่อ่ะ เพราะว่าวันนี้วันที่23แล้วนะ อะไรนะคะ มีจ้า ฮะ ค่ะ มา อันนั้นไทยอย่าว่ากัน อันนี้มานอยก่อน ไทยงวดที่แล้วอ่ะได้แบบ ได้อะไรบ้า ได้06แบบวู้อะไรเลยนะ ฮะ <laughs> เดี๋ยวใบหวยลาวอยู่ไหนวะ อะไรนะ683แป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อเขียนแล้ว37คะ ใช่มั้ง อะไรทองดีทองดีอะไรนี่แหละ สมอะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าใครไม่กลับตรงนี้ก็คือไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่า15เขาต้องมาคู่กับ75อยู่แล้วนะคะ อันนี้สำคัญมากนะได้นี่เลย301 14แบบได้เยอะๆเลยอ่ะ ใครนะคะอยากได้แนวทางให้เข้ากลุ่มนะทุกคนบอกเลย มันมาอยู่นะคะ มันไม่ได้ว่าไม่มาเลยนะคะ39 39เห็นไหม มันมาอยู่นะทุกคน วันนี้ใครมีทุนนะติด21 26แล้วก็16ไว้เลย27ไปไหนละ27นี่ ก็วนอยู่ตรงนี้ทุกคน เห็นไหมวิน มานะคะ มาอยู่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  วันนี้ไม่ทันเฉพาะกิจนะคะ น่าจะทันพิเศษปกติ VIP นะ เข้ากลุ่ม add ไลน์ได้เลยนะคะแนวทางของเราก็พอได้อยู่นะคะ นอยน่ะได้อยู่นะคะแต่ว่าลาวกับไทยนี่คือต้องพึ่งอาจารย์เดานะทุกคนบอกเลยนะคะ ฮะ ไผไลน์มาเนาะ ไปตามใบพี่น้องเลย09อะไร ฝนจ้าฝนจ้า <laughs> ฝนจ้าฝนจ๋าน้องฝนนะจ๊ะ ใช่อย่าเพิ่งออกไป ฝนปอยนะพี่ ไม่มีคนเดี๋ยวเพิ่งออกไปจ้า420อาจารย์เดาสองตัวนี่คืออาจารย์เดานะ มีคนถามว่าอาจารย์เดาคือใครอ๋ออาจารย์เดาก็คือเดาไปเรื่อยนั่นแหละค่ะคืออาจารย์เดานะ เฮ้ย เด่น15ค่ะ10 14 17 51 54 58นะ10 14 17 51 54 58ถ้ามา1373ก็ตัวใครตัวมันนะคะยอมแพ้ค่ะแค่นั้นค่ะ ยอมแพ้เธอแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเยอะเกินไปค่ะในสูตรไม่มี1กับ3นะไม่มี3ไม่มีแต่1ก็เลย ถ้ามา13ก็จะได้ อะไรนะจ๊ะ มา เท่านี้แหละพี่น้อง นะคะมาจะเน้นให้ อันนี้เน้นแล้วนะแต่ต้องเน้นอีกว่าคืออันใดนะ ถ้าใครมีทุนนะ16ได้12ได้แล้วก็26ได้ค่ะวันนี้มี2อยู่ตรงนี้แล้วเราก็เลยแบบ แม่นี่แหละ เอาประมาณนี้นี่เน้น2ตัวที่เน้นจริงๆนะอ๋อนี่นี่ เอา นะจ๊ะที่จริงเน้นนี่จริงๆคืออันนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้ ขอให้โชคดีนะทุกคนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อขอให้โชคดีนะคะ